ลูกขอกราบองค์ พนม ก่อน ไหว้ ครูมนที่อยู่ไกล ในห้องสาง ครู ผู้ประดิษฐ์ คิดเพลงเรื่องลือชา ส่งสำเนียงเสียงภาษา ของเรา ตามตำรับเรียนรู้ ไหว้ ครูก่อน ขอยอก่อนขึ้นพนม ก้มเก งสาง ต่างดอกไม้ ธูปเทียนที่เรียนมา ขอบูชา โดยทั้งหมด ครูบท กลอน ทั้งครูรำครูร้องที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่มีจิต เมตตา มาสั่ง สอน อักขระ วรรณยุกต์ ครบทุกตอน ตามบทกลอนดีๆที่เรียน มา ครูพิราบครูพิโรธยอดตำรับ ทั้งเพลงร้องกลอนขับเพราะหนัก นาน ท่านได้สร้างภาพพจน์บทเส พาน ขอบูชา พระมุนี108 องค์ ทั้งทางรำทางร้องให้คล่องตัว ทำพิธี โดยทั่วไม่ลม ลง ให้จำแม่นเป็นสำคัญเป็นมั่นคง ขอท่านจง รับผ่านครู ที่บูชา สาธุ การ
สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ สวัสดีแม่ๆป้าๆน้าอาทุกๆคน แต่ตอนนี้กำลังยุ่งว่าเราต้องเตรียมงาน เพราะว่านี่เดือนกลางเดือนสิงหาแล้วเนาะ ของก้าวไหว้ครูวันที่2 ตุลานี้นะคะ ไหว้ครูของคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่วันที่2 ตุลานี้ ก็จะไหว้ทำพิธีครอบที่ไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านของก้าวนะคะ แล้วก็อยากให้มากันตั้งแต่กลางวันนะคะ จริงๆอยากให้มากันเยอะๆนะคะ ตั้งแต่เช้าเลย จริงๆเย็นวันที่1อ่ะ เย็นวันที่1ตุลาจะมีสวดมนต์เย็นก่อนก็ที่บ้านเหมือนกัน แล้วก็เช้าที่บ้านของก้าวก็จะเป็นพิธีพราหมณ์นะคะ ก็จะเป็นครอบครูเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มานะ มากันเยอะๆนะคะ แล้วก็มีเสื้อไหว้ครูก็ สั่งได้เลย สั่งได้เขาน่าจะเปิดจองวันที่เท่าไหร่อ่ะ ต้องดูในเพจนะคะ ของแอดที่แอดมินลงไว้นะคะ ว่าเปิดจองเสื้อ ไหว้ครูอะไรเงี้ยของคณะดวงเก้าได้วันที่เท่าไหร่ แล้วก็ วันที่2เนี่ยเย็นเนี่ยจะมี ลิเกของคณะเก้านะคะจะแสดงใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆบริเวณหมู่บ้านนะคะมันจะเป็นตรงสี่แยกอุทัยอะค่ะ แสดงตรงนั้นเลยนะเป็นที่เป็นลานกว้างๆเดี๋ยวก็จะมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยบอกอยู่ เดี๋ยวจะมีป้ายงานมี จะมีแจ้งแบบชัดเจนอยู่ บริเวณใกล้ๆงานอีกทีหนึ่งก็คือเอาเป็นว่าวันที่2ก็คือเราเย็นวันที่1เราสวดมนต์เย็นก่อน ส่วนวันที่2จะเป็นครอบครูพิธีครอบครูตอนเช้านะคะ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะเป็นการแสดงลิเกเป็นคอนเสิร์ตเป็นลิเกอะไรเงี้ยนะคะ ของคณะดวงเก้านะคะ ตรงบริเวณสี่แยกอุทัยนะคะ ตรงทางที่มันจะตรงไปออกวังน้อยได้ซ้ายไป อุทัยนะคะแล้วก็ตรงข้ามกับอุตสาหกรรมโรจนะประตู A เลยค่ะ เดี๋ยวจะเห็นง่ายเลยแล้วก็ตอนนี้ก้าวกำลังยุ่งเตรียมงานอยู่ก้าวก็เอาตรงๆนะ ก็วิ่งอยู่แบบ ก็โอเคอะถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ เหนื่อยเลยล่ะแต่ว่า ก็ตั้งใจที่จะทำให้มันดีนะคะแล้วก็ไหว้ครูด้วยทุกคนมาก็มาร่วมบุญแล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยจะได้รวยๆเฮงๆกันนะคะแล้วก็อยู่ดูลิเกด้วยนะคะกลางคืนก็ให้อยู่ให้กำลังใจศิลปิน เพราะว่าทุกๆคนเขาก็ตั้งใจอ่ะเขาตั้งใจกันเต็มที่กันอยู่แล้วเท่าที่ก้าวแบบสัมผัสและก้าวก็อยู่ตรงเนี้ยนะทุกคนมาแบบมาเต็มอ่ะเพราะฉะนั้นก็มันขาดไม่ได้ก็คือกำลังใจของ แฟนคลับเนาะของคนดูทุกๆคนอะไรเงี้ย กลางคืนเนาะ ก็อย่าลืมมากันนะคะ ตั้งใจฟังกันปะเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าอยากให้ดวงเก้าแบบยิ้มๆนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะก็อย่าลืมมาให้กำลังใจดวงเก้านะคะทั้ง วันที่1แล้วก็วันที่2เลยถ้าวันที่1ใครมาได้ก็มาสวดมนต์เย็นด้วยกันนะอยากให้มาสวดนะคะ วันที่2ก็มาเถอะมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ บอกไว้ก่อนใครทำงานก็เตรียมลางานเลยนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ที่จะถึงเร็วๆนี้จะเป็นวันที่2กันยาใช่ไหมคะเป็นงานกองทุน ก็จะมี9มีพี่แจ๊คนำชัยนะคะ แล้วก็มีน้องนายบุญจำลองนะคะแล้วก็อาจจะมีแล้วก็จะมีพี่หมีนะคะพี่ลูกหมีโพทองมีพี่โอมี่ยอดรักนะคะก็จะ ไปช่วยกันเนาะ ไปแบบไปช่วยงานกองทุน ไปในเซตเดียวกับก้าวอะเนาะก้าวก็ไปช่วยงานกองทุนเหมือนกันแสดงในคืนที่2กันยายังไงเอาวันนี้แล้วก็มาให้กำลังใจกันก่อนนะคะ แล้วก็ อย่าลืมไหว้ครูดวงเก้าเดือนตุลานะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวมีอะไรมาแบบ ละเอียดจะแจ้งให้แบบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง มีใครถามอะไรไหมคะ